สวัสดีครับทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนกันต่อนะครับในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบ โดยในตำแหน่งนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากสีขาวครับคู่ต่อสู้เป็นหมากสีแดง สถานการณ์หมากบนกระดานนะครับอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบสักหมากนะครับมีโคนสู้กับเม็ดของคู่ต่อสู้ และได้ยึดครองเรือนะครับผม ขุนคู่ต่อสู้อยู่โดดเดี่ยวนะครับที่ตาชอช้างเจ็ด ส่วนอาจารย์นกกระจิบถูกม้าของคู่ต่อสู้เกาะโคนอยู่นะครับ ในจังหวะนี้เป็นตาเดินของหมากขาวครับ ถ้าหากพี่น้องทุกท่านเป็นหมากขาวเป็นอาจารย์นกกระจิบในจังหวะนี้พี่น้องทุกท่านจะเดินอะไรดีครับ ตั้งใจฝึกคิดกันนะครับผม มาดูว่าสิ่งที่พวกเราได้คิดนั้นจะตรงกับอาจารย์นกกระจิบหรือไม่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับที่คอหนึ่งไปซ้อน โดยยอมให้ม้าคู่ต่อสู้กินโคนเลยนะครับ เหตุผลที่อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปซ้อนโดยยอมที่จะเสียโคนนะครับ ครูพงษ์จะถอดหมากให้ดูนะครับผมถ้าคู่ต่อสู้ใช้ม้ากิน อาจารย์นกกระจิบจะใช้เรือรุกคู่ต่อสู้ต้องหลบตานี้นะครับ เพื่อหลบเข้าพวก อาจารย์นกกระจิบจะใช้เรือรุก ถ้าคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นตานี้เรือลงมารุกนะครับ ขุนขึ้น เรือกินรุกเรือต้องมากินแล้วม้านะครับจะถูก ม้าของอาจารย์นกกระจิบมากินซึ่งจะได้เปรียบเป็นม้าสู้กับเม็ดของคู่ต่อสู้นะครับได้เปรียบถึงชนะ ถ้าคู่ต่อสู้หลบขึ้นตานี้ เรือมารุกนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นตานี้ก็ใช้เรือกินแลกเหมือนเดิมนะครับแล้วม้าจะขาด ถ้าคู่ต่อสู้หลบขุนลงมาตานี้นะครับ ก็ใช้เรือนะครับผมกินรุกคู่ต่อสู้หลบขุนกิน แล้วใช้เรือนะครับรุกคาดกินเรือนะครับ แล้วค่อยกินม้านะครับผมก็จะได้เปรียบนะครับเป็น ม้าสู้กับเม็ดของคู่ต่อสู้ซึ่งจะชนะปลายกระดานนะครับ ดังนั้นนี่คือเหตุผลนะครับผมที่ยอมเสียโคนนะครับ เป็นแต้มหลอกให้กินโคนแล้วได้เปรียบสักหมากนะครับ มาดูเกมจริงครับผมว่าคู่ต่อสู้จะเดินอย่างไรนะครับ ในเกมจริงนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกที่จะหลบขุนครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอ6จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยม้ามาที่จอ7อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินรุก คู่ต่อสู้นำเม็ดกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่เม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกนำม้านะครับไปผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบกินเม็ด คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ชอช้างสาม จังหวะนี้คู่ต่อสู้โยกม้าไปโจมตีโคน ในจังหวะนี้ถ้าหากพี่น้องทุกท่านเป็นหมากขาว พี่น้องทุกท่านจะเดินอะไรดีครับ ตั้งใจฝึกคิดนะครับผม มาดูว่าสิ่งที่พี่น้องทุกท่านได้คิดนั้นจะตรงกับอาจารย์นกกระจิบหรือไม่ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนขึ้นไป จอจาน5เป็นขุนหารนะครับ ในจังหวะนี้ถ้าหากทุกท่านเป็นหมากขาวพี่น้องทุกท่านจะเดินอะไรครับผม มาดูว่าจะตรงกับอาจารย์นกกระจิบหรือไม่นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือ ยอมเสียโคนเลยนะครับผม ซึ่งเรือตานี้นะครับมีจุดประสงค์จะนำมารุกที่งอ5รุกจนนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้านะครับกินโคน มาดูว่าทำไมอาจารย์นกกระจิบจึงยอมเสียโคนฟรี พี่น้องทุกท่านคิดตามไปด้วยนะครับว่าจังหวะนี้พี่น้องทุกท่านจะเดินอะไรนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับผม และถ้าอาจารย์นกกระจิบได้กินม้านะครับจะรุกจนกลางกระดานเลยนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับขยับมาที่ฉอชิง3ไม่กลัวว่าคู่ต่อสู้จะเปิดรุกนะครับเพราะคู่ต่อสู้เปิดไม่ได้ถูกเรือกดอยู่นะครับ และอาจารย์นกกระจิบมีแผนจะนำเรือนะครับผมรุกจนนะครับคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินไม่ได้ ในเกมฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกนำเรือมาซ้อนครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือรุกจนกลางกระดานครับผมชนะไปได้อย่างสวยงาม หวังว่าช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มอบตำแหน่งนี้ให้กับครูพงษ์ได้มาตั้งให้กับพี่น้อง FC ทั่วประเทศได้มาฝึกคิดเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ